ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะมีดาวโคจรย้ายหลายดวงนะมีทั้งเดินหน้าถอยหลังนะคะอย่างไรก็ตามดาวศุกร์จะมีมาตรฐานสูงสุดในรอบปีก็คือเป็นมหาอุดในภพเรือนการงานของชาวมิถุนนะคะส่งผลอย่างไรบ้างกับสรุปดวงของชาวมิถุนในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้ท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเวลาอัปเดตดวงดาวนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะมีการโคจรย้ายหลายดวงนะช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะก็ส่งผลกับภาพรวมดวงชะตาชาวมิถุนนะคะวันที่ 20 มกราคมเป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะส่งผลให้ในข้อที่1นะคะดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนการเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์นะคะก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธเป็นเลข 14 ในภพมรณะเป็นช่วงที่ชาวมิถุนนะคะจะได้รับข่าวคราวหลายด้านหลายทางนะอันเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบตัวนะคะรวมทั้งเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ การจบวาระการจบสัญญานะคะหรือว่าจบช่วงบางอย่างนะเรียกว่ามันต้องมีการตัดสินใจปรับเปลี่ยนต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะคะดาวตัวตนเข้าสู่ภพเรือนทางไกลนะคะช่วงนี้จะมีเหตุเรื่องเดินทางบ่อยได้ไม่ว่าจะเป็น เดินทางเที่ยวไปเที่ยวมานะคะเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศจะเริ่มมีเข้ามาเนื่องจากดาวไปรวมอยู่ในภพมรณะซึ่งหมายถึงเรื่องของระยะทางนะคะดาวอาทิตย์ของชาวมิถุนนะเป็นดาวเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะช่วงนี้จะเป็นได้ว่าพบเจอคนกลุ่มแวดวงเดิมๆนะเกื้อหนุนทางการงานนะคะมีข่าวคราวเรื่องเงินทองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกสินทรัพย์เกิดขึ้นธุรกิจการงานประเภทสุขภาพนะคะยูกยาการรักษาต่างๆกลับมาคึกคักนะคะนอกจากนี้นะมันเป็นภพเรือนกึ่งดีกึ่งเสียนะคะชาวมิถุนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงที่อยู่อาศัยได้นะปรับเปลี่ยนเรื่องของที่นอนนะคะเรื่องที่ทำงานนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงซ่อมแซมข้าวของก็เป็นได้เนื่องจากภพมรณะก็คือข้าวของต้องซ่อมแซมเสียหายนะคะชีวิตเกี่ยวพันกับรายจ่ายประเภทญาติพี่น้องบ่อยขึ้นนะช่วงนี้ก็จะมีทั้งรายรับในแบบแปลกๆทางไกลในขณะเดียวกันหลายๆสิ่งอาจจะมาเสียต้องซ่อมแซมหรือว่าใช้จ่ายกับเรื่องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยในช่วงนี้พอดีนะคะ สำหรับข้อ2นะคะดาวอังคารโคจรย้ายวันที่ 25 มกราคมนะเป็นการโคจรย้ายแบบผิดปกตินะคะเนื่องจากดาวอังคารปกติก็เดินหน้าย้ายภพเรือนนะแต่รอบนี้ย้ายภพเรือนด้วยการเดินถอยหลังนะคะถอยเข้ามาสู่การทับลัคนาชาวมิถุนนะดาวอังคารจะเป็นดาวลาภผลนะคะช่วงนี้จึงมีลาภผลมาถึงตัวตนด้วยนะอย่างที่บอกก็คือบางทีก็เป็นเรื่องเดินทางเรื่องงานทางไกลนะคะสำหรับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอริด้วยช่วงนี้จะมีลักษณะงานการที่ต้องออกแรงนะคะหรือว่าเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นเป็นพิเศษได้เนื่องจากลาภผลที่มาช่วงนี้ก็มักจะต้องเหนื่อยขึ้นสลับซับซ้อนนะหรือการแก้ไขปัญหาก็ยังคงมีอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวมิถุนจะมีงานการกิจกรรมนะประเภทออกเรี่ยวออกแรงมากขึ้นนะคะ บางท่านเข้าสู่สภาวะการฝึกฝนนะคะ เรื่องของการมีภารกิจที่ต้องลงไปหยิบจับทำด้วยตัวเองนะ เรียกว่าเมื่อดาวอังคารโคจรมาทับลัคนานะคะ ก็ส่งผลให้ชาวมิถุนก็ต้องเหนื่อยขึ้นนะกับภารกิจต่างๆ หรือมีเหตุให้เราลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งในช่วงนี้นะคะ สำหรับในข้อ3นะคะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายวันที่ 28 มกราคมนะคะ เข้าสู่ภพเรือนการงานของชาวมิถุนไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะ เป็นเลข 68 นะ อยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะคะ ณ จุดนี้ก็ส่งผลดีนะ เพราะว่าดาวศุกร์จะเป็นมหาอุดนะคะ ก็คือมีกำลังทางดวงดาวสูงสุดแรงสุดในรอบปีนะ โดยดาวศุกร์ของชาวมิถุนเป็นทั้งเรื่องการก่อเกิดโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้จะมีจังหวะชาวมิถุนนะ มีโชคทางการงานนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มสิ่งใหม่นะคะ หรือว่ามีโปรเจกต์โครงการใหญ่เข้ามาให้รับผิดชอบนะคะ มีเรื่องราวทางการแย่งชิงแข่งขันที่โดดเด่นนะ เช่นการได้งานที่ค่อนข้างยากนะคะ หรือว่าคู่แข่งศัตรูเยอะนะ ก็มีแนวโน้ม มีพลังผลักดันนะคะ ให้ได้งานใหญ่นะ หรือว่าบุญภาวาสนาส่งให้ช่วงนี้ได้รับการคัดเลือกนะ หรืออะไรที่ยากที่เหนื่อยกลับได้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประมูลแย่งชิงแข่งขัน ซึ่งถือว่าโดดเด่นนะคะ มีโชคเฮงทางการงานนะ เนื่องจากดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็คือโชคดีบังเกิดขึ้นนะ บางทีก็ได้งานประเภทกำไรเยอะนะคะ ลงทุนต่ำนะ แต่ว่ามีช่องทางหากำไรเยอะนะคะ เรื่องของการมีภารกิจนะ เกี่ยวข้องกับคนต่างวัยก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหลานบริวารหรือแม้แต่ผู้มาติดต่อทางการงานการค้านะ เป็นคนที่อายุอ่อนกว่านะคะ หรือว่าการงานประเภทที่เกี่ยวพันกับแวดวงเด็กเยาวชนวัยรุ่นวัยเด็กนะคะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะ มีกำลังสูงกำลังแรงนะ ก็ส่งผลกับเรื่องราวทางเสน่ห์นิยมในเชิงการงาน ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้เรียกหานะคะ เกิดเสน่ห์ดึงดูดนะในเชิงการมอบหมายทางการงาน ปรึกษาหารือหรือมีคนยัดเยียดงานให้ทำนะคะ นอกจากนี้ดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย ก็จะเป็นลักษณะงานเบื้องหลังนะคะ บางอย่างต้องคิดอ่านเยอะนะ เช่นการเตรียมงานการซุ่มทำศึกษาค้นคว้าวิจัยนะคะ เรียกว่ามีโชคนะ แต่บางทีก็มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยการต้องละเอียดถี่ถ้วนทางการงานควบคู่ไปด้วยนะคะสำหรับในข้อ4นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพระเกตุจะโคจรย้าย 30 มกราคมนะคะ เข้าสู่ภพเรือนพันธุนะ เป็นช่วงที่ชาวมิถุนนะคะ มีดาวไปกระตุ้นเรื่องราวทางกิจกรรมทางศาสนาได้ บางท่านจะมีเรื่องของงานประเภทขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานที่เป็นเชิงศาสนาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องได้นะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงกิจกรรมประเภท งานบุญงานบวชงานแต่งนะของคนอื่นๆนะ ซึ่งก็มีการไปเกี่ยวข้องได้นะคะ ได้ข้าวของมงคลมีค่าเข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือนนะ นอกจากนี้นะคะ ชาวมิถุนก็อาจจะมีการงานที่เกี่ยวข้องในเชิงแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะ ใช้บ้านใช้รถประมาณนี้ได้นะคะ หรือว่า กิจการประเภทครัวเรือนนะคะการทำงานเกี่ยวข้องกับเครือญาติก็มีบ่อยมีมากเป็นพิเศษสำหรับในข้อ5นะคะเป็นเชิงลาภผลนะช่วงนี้หากเราโฟกัสไปที่เรื่องลาภผลการเงินเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะถือว่าดาวศุกร์นะส่งผลกับเรื่องปุตตะนะคะไปอยู่ในเรือนกัมมะนะซึ่งมันก็จะส่งผลในเชิงเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะดังนั้นมันเป็นเชิงกิจกรรมก็ได้ช่วงนี้ชาวมิถุนจะมีโชคจากกิจกรรมประเภทลงทุนระยะสั้นเกิดขึ้นนะคะการหยิบจับอะไรแบบรวดเร็วนะในเชิงซื้อมาขายไปก็น่าจะมีช่องทางทำกำไรดีขึ้นนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้มีโชคได้นะเนื่องจากดาวลาภผลโคจรมาทับตัวตนนะคะในขณะที่ดาวศุกร์ก็คือปุตตะนะเรื่องโชคดีโชคเฮงมีกำลังเป็นมหาอุดนะคะดังนั้นช่วงนี้ถือว่าก็เป็นช่วงที่มีแนวโน้มนะมีโชคลาภแบบคาดไม่ถึงสำหรับชาวมิถุนในเรื่องต่างๆได้เหมือนกันสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นแง่มุมที่ฟังไว้เพื่อเตือนใจระมัดระวังเนื่องจากในภพเรือนมรณะนะคะก็จะมีดาวประจำตัวไปอาศัยอยู่นะช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพได้นะคะระมัดระวังสุขภาพประเภทภูมิแพ้นะคะเป็นอะไรแบบปุบปับฉับพลันขึ้นมานะคะเรื่องของ ความเป็นมรณะมันก็คือการสูญหายเสียหายได้นะช่วงนี้เรื่องของอุปกรณ์สื่อสารนะคะก็มีปัญหารวนได้ง่ายนะไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็ระวังสูญหายวุ่นวายยุ่งเหยิงนะคะเรื่องเอกสารก็เหมือนกันนะช่วงนี้จะตกหล่นได้ง่ายนะคะเรื่องบางทีก็ สื่อสารเข้าใจไม่ชัดเจนไม่ตรงกันก็ได้หรือเป็นความเสียหายจากเรื่องการติดต่อประสานงานนะช่วงนี้ก็ถือว่าระแวดระวังเรื่องนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดนะเป็นคำว่าวินาศด้วยนะคะดังนั้นช่วงนี้รายจ่ายรั่วไหลที่เกี่ยวข้องกับบริวารนะก็อาจจะมีเยอะนะคะใครที่ใช้บริวารดูแลเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานต่างๆนะก็ต้องตรวจทานให้ดีด้วยนะเนื่องจากวินาศก็เป็นมหาอุดเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงที่มีโชคทางการงานนะคะได้งานใหญ่งานสำคัญงานที่ มีมูลค่าสูงนะอย่างไรก็ตามเป็นช่วงที่อาจจะได้ก่อเกิดหนี้สินนะคะหรือเงินที่ได้จากเรื่องเครดิตวงเงินนะหรือเงินมีเงื่อนไขในแบบเยอะได้ด้วยเช่นกันนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่การเงินการทองของชาวมิถุนนะคะค่อนข้างมีรายจ่ายหลายทางนะแต่จะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยรวมทั้งได้หยิบจับรับเงินก้อนในช่วงนี้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนนะทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ระมัดระวังนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ